โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มสมาชิกนะครับเข้ากลุ่มใน Facebook นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีกลุ่มนะครับแล้วมียอดสมาชิกน้อยนะครับอยากจะเพิ่มยอดสมาชิกกลุ่มเนี่ยเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือของกลุ่มนะครับหรือว่าดันกลุ่มนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์นี้ครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับ ก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กนะครับที่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ2ช่องตรงนี้นะครับ เราก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับหรือถ้าใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับโดยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับเขาจะมีประกาศแจ้งอัปเดตบริการนะครับจะเป็นบริการคอมเมนต์ Facebook นะครับที่ยังใช้ไม่ได้นะครับบริการอื่นนะครับยังคงใช้ได้เป็นปกตินะครับ ต่อมานะครับพอเข้ามาแล้วนะครับก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้าไปที่ Facebook กันเลยนะครับ เราก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราจะเพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มนะครับก็เลือกมาที่ หมวดหมู่นะครับเพิ่มคนเข้ากลุ่มตรงนี้เลยนะครับ เราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีความเร็วนะครับแล้วก็เรทราคานะครับของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับ คุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยด้านล่างตรงนี้จะเป็นคำอธิบายของบริการที่เราเลือกนี่ครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook นี่ครับแล้วก็มาที่กลุ่มที่เราต้องการจะเพิ่มยอดสมาชิกกันเลยนี่ครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของกลุ่มด้านบนตรงนี้เลยนี่ครับ แล้วก็นำมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดสมาชิกกลุ่มไปกี่คนนะครับก็มาใส่ที่ช่องนี้เลยนะครับ ผมก็จะใส่ไปที่100นะครับพอเราใส่ไปเรียบร้อยกันแล้วนะครับค่าบริการนะครับเขาจะคำนวณมาให้เราแล้วนะครับ คุณผู้ชมนะครับก็แค่กดสั่งซื้อไปนี่ครับ กดสั่งซื้อกันเรียบร้อยแล้วนะครับจะขึ้นแบบนี้นี่ครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนี่ครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานะครับแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของกลุ่มที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์กลุ่มนะครับที่คุณผู้ชมใส่มาถูกต้องหรือเปล่านะครับ บอกว่าถ้าไม่ถูกต้องนะครับยอดสมาชิกกลุ่มจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับ เราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับ แล้วเกิดมียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานกันใหม่นะครับเรายังไม่รู้นะครับว่าเติมเงินยังไงนะครับก็ให้กดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกนะครับหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกจะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ คุณผู้ชมก็แค่มาใส่ยอดเงินนะครับที่เราต้องการจะเติมด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็กดเติมเงินไปนะครับ เขาก็จะมี QR Code นะครับขึ้นมาให้เราสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่2นะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารเนี่ยก็ครั้งละ ขออภัยนะครับคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็พอทำรายการเรียบร้อยนะครับก็นำสลิปมาแนบแล้วก็กดยืนยันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทาง QPay นะครับในช่องทางนี้นะครับก็สามารถใช้ได้หลายช่องทางนะครับ อาจจะมีตั้งแต่การสแกน QR Code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับ อะไรในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนตรงนี้นะครับก่อนที่จะเติมเงินนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำกันไว้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดสมาชิกกลุ่มนะมีอยู่ที่31คนนะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูเนี่ยว่ายอดสมาชิกจะขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ครับยอดสมาชิกกลุ่มของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนี่ยก็ขึ้นมาที่131คนกันแล้วนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับเราก็ได้สั่งซื้อไปแป๊บเดียวเองครับก็แทบไม่ต้องรอกันเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีและก็รวดเร็วมากๆนะครับ พอยอดขึ้นกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ แล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับ โดยให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์นะครับให้ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นะครับผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำนะครับหรือว่าค่าคอมมิชชั่นนะครับถึง 5% กันด้วยนี่ครับ แล้วต่อมานะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับและเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่าสั่งซื้อไปแล้วยอดไม่ขึ้นนะครับ ก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินนะครับก็จะมีเราเลือกติดต่อแอดมิน2ช่องทางนะครับ จะมีเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อกันไปได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นี้ครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ